ครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ตลาดแคครับ ก็ เช้าๆครับก็ แดดส่องครับแดดจ้าเข้าไปนะครับเช้าๆก็เชิงขมุกขมัวแต่ว่าก็จะมีฝนหลายอยู่ครับ 60% ก็จะยังไงคอยดูเด้อครับพี่น้องเอง ก็ผ่านร้านค้าร้านขายข้างหน้าก็จะแยกตลาดแคนะครับ มีมาสด้ามี ยอดแสนครับ ขวามือจะไป พิมายไทรงามนะครับ แยก มีสะพานลอยนะครับหน้าโรงเรียนอนุบาลตลาดแคนะครับ ก็นี่ก็มีร้านค้าร้านขายเกิดขึ้นหลากหลายนะครับ ตรงนี้ก็รถค่อนข้างจะพลุกพล่านครับ บริเวณแยก ถึงแล้วครับแยกตลาดต่อไปก็จะเป็นเมืองพล เอ้ยยังไม่ถึงเมืองพลก็จะเป็น
แยกขวาไปไหนครับแยกขวาไปไหนครับ
แยกหัว <laughs> แยกหัวไปตลาดแกเอ้ยแยกหัวไปพี่ไม้ตรงไปสีดา ไปเมืองคงก่อนเนาะ ไปบันวัดอะไรครับประมาณนี้ครับท่านี้ก็ หมวด ทางหลวงโนนสูงครับตอนนี้ก็ถ้ามาตรงนี้ก็จะมีอย่าลืมมากินข้าวจะมีข้าวเขาก็น้ำแบบสบายๆนะอยู่ตลาดแกโรงเรียนใน พี่ไม้มีตลาดนี้ครับเนี่ย ตลาดชุมชนก็เรียกตลาดชุมชนเนาะ ครับสวัสดีครับ ตรงนี้เป็นทางใจครับสวัสดีครับทางหลวงหมายเลข2มิตรภาพบ้านเองครับ ใช่ครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ